ยังไงดียังไงดียังไงดีข้างนี้ด้วยอ่ะมาเอามา เดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะหูวิ่ง <laughs> วิ่งมาเป็นพรวนเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ ทำไมเยอะอย่างนั้นนะ เออ โอ้วิ่งมาเป็นพรวนเลยดูดิ เฮ้ย คนเหรอนะ คนหรืออะไร สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องเล็กคนใหม่นะครับก็คือ OPPO A หนึ่งหก นั่นเองนะครับและวันนี้นายตึงหนืดจะเอามาทดสอบการเล่นเกมครับดูว่าเจ้า OPPO A หนึ่งหก เนี่ยปรับสุดได้เท่าไหร่นะครับและพิเศษกว่านั้นนะครับคือนายตึงหนืดจะใช้ฟังก์ชันอัดบันทึกหน้าจอตอนเล่นเกมด้วยนะครับจะดูว่าความละเอียดความไหลลื่นเนี่ยได้แค่ไหนนะครับเผื่อน้องๆคนไหนนะครับอยากซื้อไปนะครับแล้วอัดหน้าจอลองแคสเกมดูนะครับดูว่าความสามารถเจ้าตัวนี้เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าการอัดหน้าจอแล้วเล่นเกมไปด้วยเนี่ยใช้ทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างเยอะเลยครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบนะครับมาฟังคุณสมบัติเด่นๆของเจ้า OPPO A หนึ่งหก กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเจ้า OPPO A หนึ่งหก นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ที่มีขนาดกว้างถึง หกจุดห้าสอง นิ้วนั่นเองนะครับและต้องบอกเลยนะครับว่าความละเอียดหน้าจอเป็นแบบ เอช ดี Plus ที่มี Eye Care Display ด้วยนะครับเราทั้งเต็มอิ่มกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับปกป้องสายตาของเราด้วยนั่นเองนะครับเจ้า OPPO A หนึ่งหก นะครับมีกล้องหลัง เอ ไอ ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับโดยกล้องหลักความละเอียดถึง สิบสาม ล้านพิกเซลมาพร้อมมุมมองกว้าง แปดสิบ องศาด้วยระบบ auto focus นั่นเองนะครับและเคียงคู่มาด้วยกล้อง Deep และกล้อง macro นะครับอย่างละ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาไม่น้อยเลยครับเก็บภาพทุกช่วงอารมณ์ในความทรงจำของเราได้ชัดถึง แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับมาพูดถึงทางด้านขุมกำลังกันบ้างนะครับให้เราสนุกได้ยาวนานด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับและทางด้านขุมกำลัง ซี พี ยู นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่ครับโดยเจ้า OPPO A หนึ่งหก นะครับใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี สามสิบห้า นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับ แรม สาม กิกพร้อมกับหน่วยความจำ รอม สามสิบสอง กิกนั่นเองนะครับ เอาละครับถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงนือจะใช้ฟังก์ชันอัดบันทึกหน้าจอในการเล่นเกมด้วยนะครับเผื่อน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะอัดหน้าจอตอนเล่นเกมนะครับแล้วเอาไปลงใน YouTube หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนอื่นเรามาตั้งค่าโหมดอัดหน้าจอกันก่อนนะครับโดยไปที่การตั้งค่าครับ ปึ๊บหลังจากที่เข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูเครื่องมืออำนวยความสะดวกครับปึ๊บพอเราเข้ามาในเมนูเครื่องมืออำนวยความสะดวกแล้วนะครับเราจะเห็นฟังก์ชันการอัดบันทึกหน้าจอนั่นเองเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยครับ อย่างในที่นี้หัวข้อแรกก็จะมีบันทึกเสียงของระบบก็คือบันทึกเสียงในเกมนั่นเองนะครับ หัวข้อที่สองก็คืออัดเสียงไมโครโฟน ก็คืออัดเสียงจากไมค์ด้านล่างด้วยนั่นเองนะครับ แต่อย่างในที่นี้นายตึงหนืดจะใช้อัดเสียงในระบบอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเสียงข้างนอกเนี่ยใช้อัดด้วยกล้องแล้วนะครับ ต่อมาเป็นความละเอียดภาพนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้ค่าความละเอียดเราจะตั้งเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี เลยนั่นเองปึ๊บ จากนั้นย้อนกลับออกมาครับเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับออกมาหน้าหลักเลยครับ หลังจากกลับออกมาหน้าหลักแล้วนะครับ เราก็จะเรียกใช้เมนูบันทึกหน้าจอที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ขึ้นมาแล้วฮะ เอาละครับ เมื่อเราเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากเกม Rov กันเลยนะครับ ปึ๊บ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม Rov แล้วนะครับ และที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือโหมดการอัดบันทึกหน้าจอที่สามารถเปิดกล้องหน้าแล้วก็บันทึกไปได้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆที่จะฝึกแคสเกมหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับ อัดคลิปตอนเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ แล้วเอาไปลงใน YouTube นั่นเองนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า OPPO A หนึ่งหก เนี่ยสามารถปรับกราฟิกสูงสุดในเกม Rov ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยเราจะไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าเลยครับ ปึ๊บ พอเราเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ อย่างตรงนี้นะครับเราจะเห็นนะครับโหมด frame rate สูงเนี่ยถูกเปิดไว้แล้วนะครับ เรามาดูที่หัวข้อคุณภาพ เอช ดี นะครับว่าปรับได้เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ อ๋อ ภาพ เอช ดี ปรับได้สูงมากครับผม ต่อมานะครับหัวข้อการแสดงผลนะครับ ทางระบบตั้งไว้สูงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองว่าสูงมากได้ไหม การเปิดโหมดสูงมาก อาจจะทำให้ใช้ทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการค้างหรือว่ากระตุกได้นั่นเองนะครับ เราก็ยืนยันไปเลยปึ๊บ โอเค เปิดสูงมากได้นะครับ Particle ก็เปิดสูงมากได้เช่นกัน โดยรวมสำหรับเจ้า OPPO A หนึ่งหก ในเกม Rov เนี่ย ปรับกราฟิกได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ
One step ahead.
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ดูว่าเกมนี้จะชนะไหมนะครับ ตอนนี้ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบ นะฮะ จริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้โหมดอัดบันทึกหน้าจอเนี่ย
Don't worry,
frame rate จะสูงกว่านี้นะครับ
I've got my ways.
เพราะว่ามันกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะครับสำหรับโหมดอัดบันทึกหน้าจอนะฮะ อ้าว บวกเลยดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ โอ้โห หนักหน่วงฮะ หนักหน่วง หนักหน่วง โอ้ย เขาก็สู้นะ เขาก็สู้นะ ไม่รอดฮะ
Pick your battles wisely.
Triple kill วู้ได้อยู่ ได้อยู่ คุณผู้ชม ถึงแม้ว่า frame rate ตอนที่เราอัดหน้าจอเนี่ยจะวิ่งประมาณนี้นะครับแต่ภาพที่เห็นด้วยสายตาของผมเนี่ย
One shot, one kill.
คือมันยังลื่นปกติอยู่เลยนะ ทำได้ดีเลยฮะ สำหรับราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ น้องๆ
Pick your battles wisely.
ก็มาดิครับก็มาดิครับ อีเกือบแล้ว เกือบเก็บได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มาก
Oh man, that's the stuff!
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้ยมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะ ปาบเขาให้ คือเลือดเราน้อยเราไม่ค่อยกล้าบวกฮะ หนีหนีหนีก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก เพื่อนมาเพื่อนมาเข้าเลยเข้าเลย เก็บแล้วหนึ่ง สอง
Don't worry, I've got my way.
สุดจริง นี่ขนาดเลือดไม่เยอะนะฮะ
Pick your battles wisely.
ตัวตัวปะล่ะอุ้ยมาสองไม่ไหวฮะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง หลบไป ฟาร์มแป๊บ เราจะรอจนกว่าเพื่อนเราจะมาฮะ
Always one step ahead.
โอ้ยโอ้ยเจ็บมากโอ้โห เจ็บมากฮะ อย่าหนีครับอย่าหนีครับไม่ทันฮะ อย่าหนีครับ อื้อหือหนีเก่งมาก ตีป้อมเลยดีกว่า เรียบร้อยไปอีกหนึ่งป้อมฮะ ตอนนี้เราทะลวงมาถึงชั้นในแล้ว
One shot,
เกมนี้อาจจบไวนะฮะ
one kill.
ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับเพื่อน ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับไม่รอดอะครับนี่เรียบร้อยฮะ เก็บคิว เอาลุยเข้าไปลุยเข้าไปพลสกิปของเรา เกมนี้น่าจะจบเร็วฮะ มาถึงป้อมหลักแล้ว ยังไงจบเลยหรือเปล่านะครับ
Don't worry,
แม่สาวน้อย
I've got my ways.
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยมาก็มาดีครับก็มาดีครับมาดีครับรอดหรือเปล่าเรียบร้อย แลกกันมาล่ะแลกกันมาล่ะอ่าโอ้โห ขอวาบก่อนไม่ไหว
Oh man, that's the stuff!
เร็ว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 สกิปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป ป้าบเข้าให้ป้าบเข้าให้ บอกเลยจังหวะนี้ไม่มีกระตุก
Always one step ahead.
เป็นไงล่ะ ป้าบเข้าให้ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เรียบร้อยฮะป้อมแตกแล้วจ้า ดาวกระจายรัวๆดาวกระจายรัวๆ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 ทันไหมเรียบร้อยแตกอีกแล้วฮะ
One shot, one kill.
ป้อมแตกไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ้าวเธอมาฟาร์มอะไรแถวนี้มาฟาร์มอะไรแถวนี้ ไม่ทันนะไม่ทันนะ
Don't worry, I've got my ways.
ไม่ทันนะ ตามหมอตามหมอก็มาดีครับก็มาดีครับ เอามาล่ะอุ้ยเกือบตายผมเกือบตายคุณผู้ชม ยังไงดีต่อไหม ยังไงดียังไงดีเพื่อนมาเร็ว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  ถึงเราเลือดจะหมดแต่เราก็สู้นะฮะ
Oh man, that's the stuff!
อ่ะ ลุยเข้าไป ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเลือดเท่านี้ชนะหรือเปล่า
Pick your battles
เรียบร้อย ช่วงจังหวะรอเกิดเนี่ยต้องอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราใช้โหมดอัดบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยมันจะกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับที่คุณผู้ชมเห็น
wisely.
frame rate มันลดบ้างไม่ไม่ค่อยนิ่งเนี่ยคือมันใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะครับขนาดเครื่องที่สเปคเริ่มต้นแบบนี้ยังทำได้ดีขนาดนี้เลยนะครับแล้วเราก็ชนะไปแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Rov นะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกม Free Fire กันเลยนะครับผมปึ๊บเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม Free Fire แล้วนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากราฟิกนะครับดูว่าปรับกราฟิกสูงสุดได้เท่าไหร่สำหรับเจ้า OPPO A หนึ่งหก นั่นเองนะครับเข้าไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าเลยปึ๊บจากนั้นนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็ไปดูที่หัวข้อกราฟิกแสดงผลครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าในหัวข้อกราฟิกเนี่ยทางระบบปรับไว้ในค่ามาตรฐานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นระดับสูงนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ปรับระดับสูงได้นะครับ ต่อมาระดับความคมชัด เราลองตั้งเป็นระดับสูงนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ปรับได้นะฮะ และในหัวข้อ frame rate สูงนะครับ ปรับเป็นขั้นสูงเลย ปึ๊บ ปรับได้เรียบร้อยครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับเกม Free Fire เนี่ย เจ้า OPPO A16 ปรับได้สูงทั้งหมดเลยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เกาะสวรรค์ของเรา ค่อนข้างไหลลื่นเลยนะฮะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวย้ายตัวกล้องมาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาละครับ มาโดดกันเลย อู้ ไหลลื่นใช้ได้เลยฮะ ยังไม่มีจังหวะกระตุกหรือว่าแหลกนะฮะ เอ๊ ลงตรงนี้ดีไหม เอาล่ะ เราจะลงที่อาคารนี้กันเลย เห็นต้นไม้เห็นอาคารแบบเนียนกริบๆเลยนะฮะ มองชัดเจนเลย นี่ขนาดเราใช้โหมดอัดบันทึกหน้าจอนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามือถือ แรม สาม เนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะฮะ ก่อนอื่นเก็บปืนกันก่อน โอเค เดี๋ยวย้ายกล้องมาไว้ตรงนี้ เอาละฮะ เราได้ปืนกลกันแล้ว ในอาคารนี้มีของเยอะพอสมควรเลยนะฮะ อุ้ยเจอแล้ว เจ็บมาก เจ็บมากครับ โอ้โห เก็บไปแล้วหนึ่งฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองขับรถกันดูว่าจังหวะแบบไปเร็วๆเนี่ย frame rate มันเป็นไงบ้าง เหยียบคันเร่งกันไปเลย หงอน <laughs> โอ้ยดีอยู่นะ นี่เร็ว นี่เร็วสุดแล้วฮะ โอ้ยรถอืดมากเลยครับ ทำไมอืดอย่างนี้ วิ่งดีกว่า ฉาก frame rate เร็วๆก็ทำได้ดีนะครับ เฮ้ย ใครยิง ข้างหลัง ข้างหลัง หลังเข้าฮะ ซูมนี่ครับ ซูมนี่ครับ สองนัดจอด ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่กระตุกด้วย เอาดี <laughs> เฮ้ย ใครอะ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นคนนะ อยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ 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 คิดดีหรือยัง คิดดีหรือยัง เอาละฮะ ออกไปเจอกันหน่อย ป้าม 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 สองนัดจอด คืออะไร บอกก่อน สภาพ <laughs> ช่วงนี้ฮิตคำนี้นะฮะ สภาพ เราจะเล่นเกมเร็วนะฮะ เราจะไม่รอ นั่นไง ใช่หรือเปล่า อืม วิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆ ฮะ หลังเข้าฮะ โอ๊ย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  ทั้งหน้าทั้งหลังเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ปัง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  ถ้าเรารัวนานเป้ามันจะบานฮะ ต้องค้างไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ใจเย็นเพื่อน เห็นแล้วแหละ อยู่ข้างบนใช่ไหม เสียงอะ เสียงมันมาน่ะ ยังไง เห็นแล้วล่ะ น่ะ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  วิ่งอยู่นั่นน่ะ วิ่งอยู่นั่น ข้างหลังก็มีว่ะ ข้างหลังก็เข้าคุณผู้ชม เอาไง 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 บอกเลยว่าเราจะไม่ยืดเยื้อ นั่นไง อืม sniper แบบไม่ซูม ขอยาด่วน หมอบก่อน เจ็บมาก อยู่ไหนเนี่ย เสียงมาจากตรงนู้น อยู่ไหนเอ่ย นั่นไง ก็ซูมนี่ครับ ป้าง อย่าหนีเลย อย่าหนีเลย นี่ไง ห้าสิบ ห้าสิบ เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า เอาละฮะ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต ยี่สิบสาม ท่านนะฮะ เราจะชนะพวกเขาได้หรือไม่ อู้เห็นแล้วอยู่ไกล ไกลมาก คุณผู้ชมดูนะ ซูมไกลๆนะ ซูมไกลๆยังเห็นน่ะ เฮ้ย เครื่อง สี่พัน จริงดีเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย จริงดีเนี่ย ฮะ จริงหรือเปล่าเนี่ย มันจะดีไปแล้วนะ <laughs> อ๋อ เราได้ยินเสียงอยู่ข้างบนนี้ฮะ เสียงอยู่ตรงข้างบนนี้ฮะ ไหนเอ่ย เอ๊ะ เสียงจากทางนี้ก็มีฮะ ไม่เสียงเยอะจังอ่ะ โอ้ย ปะทะกัน ดูเดือดนะ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นู่นไง มาแล้วคุณผู้ชม ป้าง เข้าบ้าน เขาเข้าบ้าน เขาเข้าบ้าน ยังไง ออกมา ป้าง เรียบร้อย แม่นจะจะ อุ้ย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  โอ้ เกือบ เกือบไป มีอีก มาอีก มาอีก มาเรื่อยๆ เน้น sniper ฮะ เน้น sniper ช่วงนี้ เอาละ เราต้องเข้าวงละ ใครจะยังไงไม่สนใจละ ตอนนี้ต้องเข้าวงอย่างเดียว เอาละ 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 โอ้โห ดูเดือดมากเลยข้างหลังผมเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าไปเก็บก่อน ยังไงดี เอาไงดี นู่นไง ยังไงดี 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 ข้างนี้ด้วย อ่ะ มา เอามา เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ หู วิ่ง <laughs> วิ่งมาเป็นพวนเลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ ทำไมเยอะอย่างนั้นนะ โอ้ โอ้ วิ่งมาเป็นพวนเลยดูดิ เฮ้ย คนเหรอนะ คนเหลืออะไร โอ้ วิ่งวิ่ง บอทแน่เลยผมว่าเนี่ย เฮ้ย สนใจกันบ้าง ไอ้ที่วิ่งมาน่ะอะไร คุณผู้ชมไม่อย่าเอาความเก่งนะฮะ ตานี้ไม่เอาความเก่งนะ บอท บอทมันเยอะ เพนกันป่าราบ โอ้โห เอาละฮะ เหลือสาม สามคน แปลว่าศัตรูนู่นไง ศัตรูเราสองคน ปาบเข้าให้ คือคนนี้ยิงคนนู้นอยู่ แล้วผมไปยิงเขาเว้ย แล้วก็เป็นที่หนึ่งพอดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Free Fire นะครับ และนายตึงหนืดขอ test สองเกมเท่านั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย